ครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขง จังหวัดนครพนมยามเย็นครับผม ในเดือน เอ่อกันยายนก็ ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากจะอยากจะมาตกปลาสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เคยตกมาตั้งนานหยุดตกไปสิบกว่าปีแล้วนะครับ จังหวัดที่ใกล้กับ ติดกับน้ำโขงอะนะครับปกติผมอยู่จังหวัดมุกดาหารตอนนี้ มาร้องเพลงที่จังหวัดนครพนมก็ อยากจะลองสักหน่อยเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะลอง หาคัน เบาๆมาตกปลาดูนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ในเดือน กันยายนก็ น้ำก็ยัง รู้สึกว่าไหลแรงครับเนี่ย เนาะ หน้าฝนเนาะ ใกล้ๆจะปลายฝนต้นหนาวนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ตกปลานะเดี๋ยว ตอนนี้ขอศึกษาข้อมูลก่อนรู้ฟื้นความความหลังก่อน <laughs> นะครับ นั่นนะอืมนี่นะ ปลาเล็กมาดิ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวปลาใหญ่ต้องเข้ามากินแน่ๆนะครับ นะยังไงเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะมาตกปลาให้ดูนะครับขอบคุณครับ